วันนี้วิถีอินทรีย์ถูกนำมาปรับใช้กับทุกภาคการเกษตร ผลไม้ต่างๆถูกจุลินทรีย์ดีเปลี่ยนเป็นสารสกัดมากประโยชน์
กากน้ำตาล
บนที่ดิน สามสิบ ไร่ของลุงสมบัติเพียรพิทักษ์ปลูกมะยงชิด ผลที่คัดทิ้งถูกนำมาทำน้ำหมักเอามาใช้ในสวน ลดต้นทุน ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพคงเดิม
ถังนี้หมักมาประมาณสิบสามเดือนก็ประหยัดไงแทนที่จะใส่ปุ๋ยเคมีสักสองเที่ยวสามเที่ยวเนี่ยประหยัดกว่าลดต้นทุนลดต้นทุนได้ ลูกมะปรางที่คัดออกเอามาหมักกับกากน้ำตาล อัตราส่วนก็ใช้มะปรางสิบกิโลกากน้ำตาลสามกิโล พอดอ สอง หนึ่งซองวิธีทำก็เอาน้ำใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็เอาพอดอใส่คนไม่เข้ากันแล้วก็เอากากน้ำตาลลงเอาโอลีนห่อลูกมะปรางใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำให้เต็ม เราจะดูจาก จากสีดูจาก กลิ่นมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็เหมือนกับแอลกอฮอล์แสดงว่าพร้อมใช้ แล้วก็ปิดฝาไว้ถ้าจะให้ดีก็ถึงสามเดือนก็ใช้ได้เนี่ยใช้ได้เลย
ผลมะยงชิดที่ถูกคัดทิ้งกลายเป็นสารอาหารชั้นดี
อันนี้ เราก็ เอาน้ำหมักเนี่ยร้อยซีซี
เมื่อหมักจนได้ที่ให้นำมาผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบ
ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ลิตรจะพ่นตอนเช้าหรือเย็นๆก็ได้
น้ำเรามีร้อยยี่สิบลิตรแล้ว เทลงไป อันนี้มันเป็นฮอร์โมนนะมันฉีดได้ทุกระยะแหละทำให้ใบสวยคล้ายๆก็ให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดช่วงก่อนออกดอกติดลูกแล้วก็ฉีดได้เพราะมันเป็นฮอร์โมน ยี่สิบวันฉีดครั้งหนึ่งถ้าเราใช้เคมีอย่างเดียว พวกดินโคนต้นเนี่ยมันจะแข็ง พวกไส้เดือนที่มันเคยอยู่ในดินเนี่ยมันจะหายไปหมด เราจะสังเกตว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยพอฝนตกหรือว่าเราน้ำลดเนี่ยไส้เดือนมันมันจะตายนี่เราก็ต้องปรับลุงเคยใส่เคมีเนี่ย ตายไปประมาณห้าหกต้นเลย ลุงใส่ทั้งสวนเลยนอนไม่หลับเลย
การปรับวิถีมาใช้ชีวภาพ ลดการใช้สารเคมี เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยาก หากศึกษาและทำให้ถูกวิธี เกษตรกรย่อมประสบผลสำเร็จทั้งสิ้น